ผมพูดทุกครั้งพูดไปออกรายการไหนก็บอกว่าถ้าเปเป้มายืนตรงนี้ผมจะกราบเท้าเปเป้ให้ทุกคนได้ดูเพราะเปเป้ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณคนหนึ่งที่เขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ จุดแรกสุดที่ผมไปผูกพันฟุตบอลน่าจะเป็นปี 1998 นั่นเป็นครั้งแรกที่เรารู้จักกีฬาที่ชื่อว่าฟุตบอล ตอนนั้นมันเป็นเพลงของริกกี้มาตินครับคือ go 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 allez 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 อันนี้คือครั้งแรกที่โรงเรียนมันเปิด เราก็สงสัยว่ามันคือเพลงอะไรแล้วมันก็คือกีฬาที่พื้นหญ้าสีเขียวมีคนมาเตะบอลนั่นคือครั้งแรกที่รู้จักฟุตบอล แต่มาติดตามมาดูมาศึกษามันจริงๆคือปี 1999 อีก1ปีต่อมา วันนั้นถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่คัมป์นูแมนยูเจอกับบาเยิร์นมิวนิกครับ ผมจำได้ว่าช่วงเวลาที่ผมหลับอยู่ตอนนั้นนะผมได้ยินเสียงพ่อตะโกนเอ้ยดีใจเฮ้ย ตะแบบเฮ้ย เราก็ตกใจตื่นขึ้นมาคือเรานอนอยู่ข้างๆห้องเราก็แง้มไปดูพ่อพ่อทำอะไรตะโกนเสียงดังปรากฏว่าในทีวีนั้นเป็นจังหวะที่โอเลกุน่าโซชาดีใจ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับบาเยิร์นแล้วมันชนะ 2-1 นาทีสุดท้าย นั่นคือสิ่งที่เป็นครั้งแรกผมว่าเฮ้ยกีฬาอะไรวะในทีวีที่ทำให้พ่อเราบ้ากระโดดบ้าคลั่งกันได้ขนาดนี้ ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราดูฟุตบอลในวันนั้นแหละครับ ไม่เตะเลย เป็นคนพากย์บอลทำเพจบอลที่ใครชวนผมไปเตะบอลเนี่ยยากมากเพราะว่าผมไม่เตะบอลเล่นก็ไม่เป็นเป็นตัวแถมตลอดนะครับแต่ชอบเรื่องของการเล่นเกมฟุตบอลอันนี้ชอบเล่นเกมฟีฟ่าวินนิ่งเล่นมาตั้งแต่เด็ก FM ไอ้พวกจัดตัวละครจัดตัวจัดทีมอย่างเงี้ยผมชอบเล่นเกมฟุตบอลมากแต่เตะบอลไม่เป็นเลย แปลกจังตอนประถมอยากเป็นนักบอลพ่ออยากให้เป็นนักบอลแล้วก็ไปฝึกแปลก็ไม่ตรงทำอะไรก็ไม่ทำอะไรไม่ได้คือไม่มีพรสวรรค์ฟ้าไม่ได้ส่งมาให้เป็นนักบอลเลยครับผม ตอนเด็กๆเราเข้าใจไปว่าคนที่เป็นพิธีกรจะต้องหน้าตาหล่อเหลาเอาแบบเป็นหล่อมันเลยเป็นดาราคุณถึงจะไปอยู่ในทีวีได้ ซึ่งเราไม่ใช่เรารู้ได้ว่าเราไม่ได้หน้าตาดีแต่เราอยากทำอยากพูด คือมันจะมีช่วงหนึ่งที่อาจารย์ให้ทำวิชาตอนมัธยมแล้วเป็นวิชาที่ออกไปโต้วาทีกันผมไม่ได้ออกไปไงแต่ผมรู้สึกว่าไอ้คนที่กำลังโต้กันอยู่มันแค่โดนบังคับมา ข้อมูลมึงไม่มีเลยนี่หว่าจริงๆมันเถียงกันมันต้องเถียงแบบนี้เรารู้สึกว่าเราพูดเป็นแต่เราอาจจะไม่ได้มีสิทธิ์มีเสียงในการพูดตอนเป็นเด็กก็เป็นเด็กไม่สู้คนถ้าโดนไถตังทุกวันไม่เคยมีสิทธิ์มีเสียงไม่เคยพูดอะไรแล้วใครฟังอ่ะสมัยเด็กๆนะครับผมนั่นก็เลยเป็นสิ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ยวันหนึ่งกูจะทำให้ กูพูดแล้วมีคนฟังว่ะหมายถึงคนหันมาฟังเราบ้างว่าเราคิดอะไรสนใจอะไรจะทำอะไรซึ่งสิ่งเหล่านี้ตอนเด็กๆผมไม่เคยได้รับจน เข้ามหาลัยโชคดีมาทำชมรมเรียนนิเทศศาสตร์ตอนนั้นนะครับ จังหวะได้ทำมาฝึกนิเทศเป็นครีเอทีฟ อาจารย์สั่งตอนนั้นเลยปีหนึ่งว่าเฮ้ยถ้าอยากทำใช่ไหมงั้นนายต้องทำรายการสด15นาที ซึ่งตอนนั้นเราคิดออกเลยคือรายการกีฬานั่นคือจุดแรกที่เรามาทำเกี่ยวกับ สคริปต์ฟุตบอลรายการฟุตบอลเราได้นั่งเรียนรู้ว่าอ๋อการทำข่าวฟุตบอลทำอย่างนี้หาตรงนี้ตรงนี้ทำอย่างนี้เราก็เลยได้ทำเองทั้งหมดซึ่งตอนนั้นเป็นจุดที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย การสื่อสารของเรามีคนฟังอาจารย์บอกว่าเราเป็นคนที่พูดแล้วมันมีน้ำเสียงอะไรก็ไม่รู้ที่เราติดตามได้แม้น่าจะไม่รออะไรแบบเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบทางด้านนี้แล้วอะชอบทางด้านพูดพากย์แสดงอะไรแบบนี้ในเชิงนิเทศทั้งหมดครับผม จังหวะนั้นทำงานกับพี่บี้เดอะสกา นะครับผมเราก็ได้เจอคนนู้นคนนี้มากขึ้นมากขึ้นจนวันหนึ่งเนี่ยเราได้รับการติดต่อให้ไปทำเพจหนึ่ง ครับผมเป็นเพจกีฬานะครับผมซึ่งผมอะไปเริ่มต้นสร้างขึ้นมามันต้องบอกว่า beyond ขอบสนามก่อนก็คือตุงตะข่ายวันนั้นเราได้คุยกับพี่คนนึงเขาอยากให้เราทำเพจเฮ้ยเราก็เอาไอเดียไปขายชื่อนี้นะพี่นะเอาไอเดียอ่านข่าวกีฬาอันแรกสุดของประเทศไทยไปเลยนะผมก็เลยคิดว่างั้นเปลี่ยนฟุตบอลให้เป็น mass ให้ได้ งั้นทำฟุตบอลให้เป็นสิ่งที่ ผู้หญิง คุณป้าคุณน้าใครก็ได้รู้จักดูเราโดยที่เขาไม่ต้องไปนั่งรู้ว่าทีมนี้คือทีมไหนอยู่ทีมอยู่สโมสรอะไรยิงไปกี่ประตูแล้วไอ้นักเตะคนนี้มันเก่งแค่ไหนไม่ต้องรู้ เราก็เลยทำ คิดคอนเทนต์ออกมาให้ได้ตอนนั้นมันมาที่ตุงตะข่ายก่อนนะครับพอจบที่ตุงตะข่ายเนี่ย ผมก็มานั่งร้องไห้ตอนนั้นร้องไห้คือเราเสียดายเราปั้นตุงตะข่ายมาตอนนั้นน่ะมันติด 70,000 ไลค์ในเดือนเดียวซึ่งณวันนั้นน่ะการทำเพจ 70,000 ไลค์ในเดือนเดียวสำหรับผมมันคือสุดยอดมากแล้วการทำเพจฟุตบอลด้วยนะครับไม่ใช่เพจที่แบบสมัยนั้นเรามีเพจวาไรตี้เยอะแยะและที่เพจแบบมุกความรักสมาคมคนมุกอกหักมุกควายๆตอนนั้นเรามีเยอะมากการทำเพจกีฬาที่ขึ้นมา 70,000 ในเดือนแรกเนี่ยสำหรับผมตอนนั้นมันคือแบบ เชี่ยแม่ง สุดยอดสำเร็จแล้วแต่จังหวะนั้นนะคือโอเคเขามีความเห็นอีกแบบนึงผมคิดอีกแบบนึงมันไม่ตรงกันและผมรู้สึกว่าตุงตะข่ายไม่ใช่ที่ของกู ผมไม่ได้เป็นคน ริเริ่มคนแรกผมถูกว่าจ้างให้มาทำดังนั้นเนี่ย ตุงตะข่ายไม่ใช่ของผมหรอกผมแค่ถูกรับจ้างผมก็เลยถอยออกมา แล้วก็มาร้องไห้อยู่ที่เดอะสกาตอนนั้นผมทำงานอยู่กับพี่บี้พี่บี้มาตบไหล่ผมยังจำช็อตนี้ได้ดีว่าเฮ้ยร้องไห้ทำไม ไหนบอกเสียงอยู่กับมึงถ้ามึงมั่นใจเสียงอยู่กับมึงเดี๋ยวมึงไปอยู่ที่ไหนคนก็ตาม นั่นแหละคือช็อตแรกที่ผมปาดน้ำตาลบกระดานพี่บี้ เขียนวางแผนทั้งหมด ว่าอ่ะงั้นกูทำใหม่งั้นรอบนี้ไปสุดเลยเอาให้ถึงเสียดฟ้าเลยละกันคิดตั้งแต่ชื่อเมื่อก่อนคิดชื่อมีเจาะสนามขุดสนามขอบสนาม เราคิดตั้งแต่คอนเซปต์ผมลงไปดูผมนั่งอยู่3วัน3คืนนั่งดู mind map ดูเพจฟุตบอลในประเทศไทยทั้งหมดณวันนั้นเพื่อจะแบ่งประเภทออกมา ว่าในประเทศไทยมันมีใครทำอะไรไปแล้วบ้างแล้วมีอะไรบ้างที่ยังไม่มีใครทำแล้วเดี๋ยวกูจะไปทำ อะไรแบบนี้ซึ่งวันนั้นน่ะเราก็ตกผลึกว่าโอเคทำบอลให้เป็นตลก เพราะว่าเราได้ศึกษาหนัง รายการทีวี ละคร รวมไปถึงสื่อต่างๆของประเทศเราสุดท้ายแล้วเท่าที่สังเกตคือถ้าจะประสบความสำเร็จคุณต้องมีตลกผูกไปด้วยรายการทีวีที่อยู่นานสุดในประเทศไทยคือรายการชิงร้อยชิงล้าน ซึ่งมันก็ผูกกับตลกหนังที่รายได้สูงสุดของประเทศไทยก็คือพี่มากพระโขนง 1,000 ล้านบาท ตลกไหมครับตลกดังนั้นก็เหมือนกันผมคิดโจทย์ว่าถ้ามึงเอาบอลมาผูกกับตลกได้มึงก็จะเป็นที่หนึ่งเหมือนกันมันจึงก่อกำเนิดเป็นขอบสนามท็อป 10 เป็นช่วงที่1ไม่ต้องคิดเยอะผมไม่ใช่กูรูฟุตบอลผมไม่ใช่นักวิเคราะห์ฟุตบอลเมื่อกี้ผมเพิ่งบอกว่าผมเตะบอลยังไม่เป็นดังนั้นผมอยากจะเป็นคนที่แค่พากย์คลิปฟุตบอลให้มันสนุกสนานแล้วถ้าเขาสนใจฟุตบอลจริงๆเดี๋ยวเขาจะไปตามต่อ มันก็เหมือนพี่เข้าไปในร้านอาหารสักร้านหนึ่งแล้วพี่ได้ยินเสียงเพลงสักเพลงนึงมันเพราะมากเลยพี่จะไปตามหาว่าใครเป็นคนร้อง ถ้าพี่สนใจจริงๆเดี๋ยวพี่จะไปตามเพลงอื่นของเขา เช่นเดียวกันผมก็ประมาณนี้ผมเอาสิ่งที่คนสนใจเยอะๆก็คือฟุตบอลมาทำให้มันตลกซึ่งเป็นสิ่งที่คนเข้าถึงง่ายในคนไทยพอมันติดกันแล้วเขาจะติดเป็นแฟนขอบสนามซึ่งถ้าเขาชอบฟุตบอลเขาจะไปติดตามต่อยังมีอีกแฟนเพจมากมายให้เขาได้ติดตามที่เจาะลึก ถึงกึ๋นกว่าเราแต่เราเป็นด่านแรกที่เราอยากจะแบบความสนุกเป็นหลักเพราะผมรู้สึกว่าความสนุกเป็นสิ่งสำคัญในการทำงานครับ จังหวะนั้นเนี่ยเราพูดปกติก่อนวันแรกที่เปิดขอบสนามก็จะเป็นอย่างนี้ครับขอบสนามเพจแฟนเพจกีฬาวาไรตี้ที่ดี ดูแล้วชอบใจกดไลค์ให้ด้วยนะครับวันแรก แต่วันที่มาเป็นเอกลักษณ์แบบนี้แบบขอบสนามทุกวันนี้มันเกิดขึ้นเพราะคลิปเปเป้ผมพูดทุกครั้งพูดไปออกรายการไหนก็บอกว่าถ้าเปเป้มายืนตรงนี้ผมจะกราบเท้าเปเป้ให้ทุกคนได้ดูเพราะเปเป้ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณคนหนึ่งที่เขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะครับผมหยิบคลิปเปเป้มาพากย์เป็น10จังหวะ วีรกรรมสุดระยำของเปเป้ปอประมุข คือเราได้ดูเห็นภาพเปเป้เตะกองหลัง ถีบเขากระโดดถีบเขาอะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็เลยต้องเสียงกระโชกโฮกฮาก aggressive ขึ้น แต่ปรากฏว่าวันนั้นคือคนชอบมากพิมพ์เป็นแบบเฮียนี่มันสนุกมากเลยพี่ผมรู้สึกว่าเอาเหรอ อ๋อมึงชอบกระโชกโฮกฮากกันใช่ไหม มึงชอบ hardcore กันใช่ไหม ได้ งั้นต่อไปนี้กูจะ hardcore ทุกคลิปเลยเพราะว่าอะไรหนึ่งเสียงเราเป็นแบบนี้ได้อยู่แล้วไม่ได้ตะโกนไม่ได้แบบว่าต้องปรับแบบเหมือนฝืนน่ะ ดังนั้นถ้าคุณจะให้ผมเป็นสไตล์นี้สบายมากก็เราก็เลยโอเคเราจับจุดได้แล้วว่าคนชอบสไตล์นี้เราก็เลยยึดถือสไตล์นี้มาตลอดตลอดตลอด5ปีที่ผ่านมา ซึ่งไอ้สไตล์นี้แหละที่บอกครับทำให้ผมขายขอบสนามได้20ล้านบาททำให้ขอบสนามไม่ใช่เป็นแค่สิ่งที่อยู่ในหัวผมวันนี้มีคน43คนมานั่งสานต่อความฝันของผมอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ขอบคุณมากๆที่แฟนๆขอบสนามตอบรับในประเทศไทยครับ ถ้าความทรงจำร้ายสุดมีอยู่แค่เรื่องเดียวเท่านั้นในชีวิตที่ผมประสบพบเจอนั่นคือ ผมว่าทุกคนจำได้คืออินโดนีเซีย นะครับผมบาหลียูไนเต็ดปะทะเชียงรายนั่นคือเป็นเวทีที่สอนเบลขอบสนามให้โตเป็นผู้ใหญ่อย่างแท้จริง เพราะว่าตอนนั้นเราทำงานเป็นเด็กคนหนึ่งที่เราอยู่ในที่ของเราเราเต็มที่เพราะบ้านเรากูจะพูดยังไงก็ได้แต่พอ คนที่เขาชอบ character ในบ้านเราจัดเราไปอยู่ในบ้านหลังอื่นที่มันแต่งตัวหรูหรากันที่เขาไม่ได้จะโชคโหกห้าแต่เราทำตัวเหมือนอยู่บ้านเราเราไม่ได้เรียนรู้และเราขาดการศึกษาคอมเมนต์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมปิดหมดแล้วตอนนี้คือผมอ่านคอมเมนต์ตลอด วันนั้นคือผมไม่ได้อ่านผมได้รับโจทย์มาว่าเบล เราต้องการสร้างมิติใหม่ในการพากย์ฟุตบอล เราจะพากย์ให้มันเข้าข้างทีมชาติเราอย่างเต็มที่ไปเลยผมเป็นผู้ถูกว่าจ้าง อ้าวผู้กำกับเขาว่างี้กูเต็มที่ดิก็เล่นตามน้ำทุกอย่างแต่ปรากฏว่ากระแสที่ได้รับคือเรารับคนเดียวเจ็บหนักมากต้องยกมือไหว้ขอโทษคนอินโดทั้งประเทศนั่นก็เป็นสิ่งที่สอนผมว่าเนี่ยอย่ามั่ว มึงเก่งในที่ของมึงได้แต่มึงอย่าเอาสไตล์ของมึงไปในทุกๆที่เพราะว่าทุกๆคนเขาไม่ได้ถูกใจสไตล์มึงนะควรจะศึกษางานให้ดีกว่านี้ด้วยซ้ำว่ามึงรับงานเนี่ยใครดูมึงบ้าง ผมไม่รู้วันนั้นว่ามีคนอินโดดีดูด้วยเพราะถ้าผมรู้ผมจะไม่ทำ ถ้าผมได้เห็นคอมเมนต์ที่คนด่าผมตลอด45นาทีแรกครึ่งหลังผมจะนั่งเป็นไอ้คนไอ้นิ่งๆเลย แต่วันนั้นผมไม่รู้ผมก็เลยเต็มที่ตลอด90นาทีเต็มๆครับผม สำหรับผมผมอยากให้ขอบสนามเป็นพื้นที่ของโอกาส ผมไม่อยากให้ใครคิดว่าขอบสนามเป็นของเบลเฮ้ยขอบสนามมันคือเบล บริษัทขอบสนามคือเบลนั่นแหละ วันนี้มันมีตั้ง43ชีวิตมีอินฟลูเอนเซอร์ใหม่ๆมีนักข่าวใหม่ๆตั้งเยอะแยะที่เขามาแสดงความสามารถในตัวเขาเองแล้วผมก็เชื่อว่ามันมีหลายคนที่อยากจะเป็นนักพากย์บอล ที่อยากจะเป็นนักเขียนอยากจะเป็นนักข่าวอยากจะทำงานวงการฟุตบอล ซึ่งตรงนี้ผมรู้สึกว่าผมอยากจะให้โอกาสเป็นพื้นที่ให้เขาได้มาแสดงความสามารถไม่ว่ามึงจะชอบถ่ายชอบตัดชอบเขียนชอบอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้ามันเกี่ยวฟุตบอลร่วมกับขอบสนามได้แล้วโลกยุคนี้ไม่แข่งแล้วพี่ผมไม่อยากจะเป็นอันดับหนึ่งผมอยากจะเป็นเพจที่ทำงานกับทุกเพจได้ ครับเป็นอันดับหนึ่งไม่มีความหมายครับถ้าอันดับ2ตายหาไปแล้ว อันดับ3ไม่มีจะแดกอันดับ4ไม่รู้ว่าเป็นใครแต่ถ้า1 2 3 4 5ช่วยกันผลิตคอนเทนต์สุดท้ายแล้วสิ่งที่ได้รับคืออะไรครับคนดูครับ คนดูจะได้รับคอนเทนต์ใหม่ๆความรู้สึกใหม่ๆสัมผัสสิ่งใหม่ๆสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ value มูลค่าคอนเทนต์ที่มันจะมากขึ้นถ้าถามตรงๆวันนี้คุณทำเพจเพื่ออะไรกันครึ่งหนึ่งคือการพนันครึ่งหนึ่งคือความชอบดังนั้นเอาความชอบต้องอยู่ได้ ต้องอยู่ได้ดังนั้นคือ value ครับมูลค่าคอนเทนต์ที่เราสามารถร่วมกันสร้างเพื่อให้เราอยู่รอดทุกฝ่าย ครับวันนี้ขอบสนามอยู่รอดแต่ผมอยากช่วยคนอื่นๆอยากทำเพจอื่นหมายถึงอยากช่วยเพจอื่นๆเพราะผมรู้สึกว่าวันนี้ไม่ใช่วันที่แข่งขันถ้าเมื่อก่อนช่อง3จะต้องแข่งกับช่อง7วันนี้ผมจะไม่ขอแข่งกับใครแต่จะเป็นการร่วมมือหรือ collaboration นี่คือยุคใหม่ที่ยูทูบเบอร์เขาทำกันคือการ collab กันสร้างงานใหม่ๆคนไทยต้องมี story ต้องมีเรื่องราวคุณต้องสร้างกิมมิคขึ้นมาให้มันน่าสนใจแล้วผมรู้สึกว่าทุกเพจกีฬาในประเทศไทยมันน่าสนใจหมดแล้วมันสามารถสรรสร้างอะไรร่วมกันได้ในอนาคตดังนั้นขอบสนามที่ผมคิดไว้ในครั้งใน ภาพในอนาคตคือเป็นพื้นที่ของทุกคนครับทุกคนเป็นสามารถเข้ามาโชว์ความสามารถในด้านใดก็ได้เกี่ยวกับฟุตบอลรวมไปถึงกีฬาอื่นๆในอนาคตครับพี่ ก็ขอบคุณนะครับผมพูดเสมอทุกครั้งนะครับว่าผมจะหลับตานอนหลับอันนี้จริงๆนะไม่ได้พูดเอาหล่อวันนี้ผมมีกินมีใช้ทุกอย่างได้เพราะขอบสนามเพราะแฟนๆสนับสนุนทุกไลฟ์ทุกคอมเมนต์ทุกแชร์ที่ผมพูดในไลฟ์เนี่ยเป็นเรื่องจริงนะครับคุณสนับสนุนให้ผมมีทุกวันนี้ก็เพราะแฟนๆนี่แหละดังนั้น ผมมีถึงวันนี้แล้วผมก็อยากจะตอบแทนคุณลูก generation พวกเราครับผมอยากจะสร้าง academy โรงเรียนสอนฟุตบอลอะไรก็ได้ที่มันตอบแทนบ้างเพราะวันนี้ผมนอนหลับฝันดีก็เพราะแฟนๆขอบสนามทุกคนขอบคุณมากขอให้ติดตามขอบสนามต่อไปเราจะไม่ใช่แค่เพจทำคอนเทนต์กีฬาครับ มันเราทำคอนเทนต์กีฬามา5 ปีแล้ว วันนี้ถึงเวลาที่เราต้องไปสร้างโอกาสในชีวิตจริงให้กับ คนติดตามขอบสนามแล้วครับฝากติดตามขอบสนามนะครับ